ไปรอข้างนอกไหมออกไปข้างนอกดีกว่า ประตู3ไหน เจ้าหน้าที่เขาให้มาประตูไอ้ละลายแล้วอ่ะ พี่โอ้ยมันมืดย้อนแสงมาไปนึง แม่อยู่ข้างหลังนะ นั่นไงได้วิ่งจริงๆด้วย แม่ อยู่นี่อยู่นี่
พี่มีนาพี่มีนา
แม่
แม่แม่อยู่นี่
แม่ นั่นไงวิ่งจริงๆ ก็นั่นน่ะสิก็ว่าอยู่ว่าจะไม่วิ่ง ไปแล้วเหรอ เจอกันที่งาน เอาไปเปล่า bye bye นั่นไงบอกไม่วิ่งไม่วิ่งได้วิ่งจนได้ อยู่นี่หนูอยู่นี่ bye bye
อันนี้แอดมินของแท้พอได้วิ่งแล้ว พี่คนนี้
ไปนู่นนะ นู่นพี่ข้าวผัดไปนู่นแล้ว ขึ้นรถแล้วเรียบร้อย